สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot นะคะ วันนี้ก็อยู่กับเค้กเช่นเคย ซึ่งคลิปนี้เนี่ยเค้กขออนุญาตเล่านะคะ หรือว่าพูดถึงพื้นดวงนะคะ ที่หลายๆคนเนี่ยน่าจะเคยดูกับเค้กไปแล้วนะคะ บางคนก็ตรงมาก บางคนก็บอกว่าไม่ตรงเลย บางคนก็บอกมีประโยชน์มาก บางคนก็บอกไม่มีประโยชน์เลยนะคะ ก็ยังไงใช้วิจารณญาณในการเลือกว่าจะดูหรือไม่ดู แล้วก็ใช้วิจารณญาณในการอ่านหลังจากที่ได้รับคำทำนายไปแล้ว ก็ลองพิจารณาอีกทีหนึ่งด้วยนะคะ อย่าแบบยึดติดหรือว่าเชื่อจนแบบหมดใจปักใจเอาแค่ว่าให้มันเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตต่อไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ตัวเราเอง การปฏิบัติต่อตัวเอง การใช้ชีวิตหรือว่าการ มีแฟนมีคู่อะไรเงี้ย การรู้จักตัวเองมากขึ้น รวมไปถึงหน้าที่การงานที่เราควรทำงานหลักงานรองที่ทำแล้วมันจะปังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อย่างไรก็ตามคลิปนี้นะคะ เค้กขออนุญาตแชร์ เนื่องจากมี พี่คนหนึ่งเขาทักเข้ามาถาม ก็เลยเค้กรู้สึกว่างั้นเค้กแชร์คนอื่นฟังด้วยดีกว่า เผื่อว่าจะเป็นประโยชน์ด้วยสำหรับคนที่เคยดูพื้นดวงแล้วนะคะ และในส่วนของ Seven House นะคะ ที่เป็นลักษณะของคนที่สามารถคบหาได้ลักษณะของแฟนหรือเนื้อคู่เนี่ย กับ ในคำทำนายที่ถูกเขียนแยกออกมาว่าอันนี้คือลักษณะเนื้อคู่ของคุณ ถ้าใครมีพื้นดวงอะลองเปิดขึ้นมานะ มันจะมีตำแหน่ง Seven House ที่เค้กเขียนอธิบายในเรื่องของลักษณะคนที่ตัวคุณน่ะสามารถคบเป็นแฟนเป็นคนรัก หรือสามารถคบยาวไปจนแต่งงานได้ ว่าเป็นลักษณะอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น กับไอ้คำทำนายที่มันถูกแยกออกมาที่เค้กเขียนว่าลักษณะเนื้อคู่ของคุณจริงๆแล้วอะเขามีลักษณะยังไงสำหรับบางคนไอ้ตำแหน่ง Seven House เนี่ยคำอธิบายนะคะ กับลักษณะเนื้อคู่อะเหมือนกันเป๊ะเลย แต่ กับบางคนไม่เหมือนกัน คราวนี้มันเลยอาจจะทำให้คนอ่านรู้สึกว่า เอ๊ะ แล้วฉันต้องเชื่ออันไหนล่ะ อันไหนคือลักษณะเนื้อคู่ของฉันจริงๆ อะไรประมาณนี้นะคะ คืออันนี้เค้กต้องบอกก่อนว่ามันเป็นความเห็นและมันเป็นความเชื่อของเค้กเองนะ ว่า Seven House เนี่ย ในตำแหน่งคำอธิบายของ Seven House เนี่ย มันหมายถึงลักษณะของคนที่คุณน่ะ จะได้เป็นแฟนหรือสามารถคบหาเป็นแฟนได้ หรือบางคนน่ะ เวลาคุณเจอเขาแล้วอะถ้าได้คบเป็นแฟนแปลว่าก็เป็นเนื้อคู่คนหนึ่งเนาะ เป็นโซเมทคนหนึ่ง ก็บางคนอาจจะสามารถคบเป็นแฟน แล้วก็เลิกลากันไปในวันหนึ่ง หรือถ้าเข้ากันได้ดีนู่นนี่นั่น ก็คบกันไปจนแต่งงานก็มีนะคะ แต่ในความเชื่อของเค้กอีกเหมือนกัน เค้กมองว่าบุคคลคนหนึ่งอย่างตัวคุณคุณมาดูใช่ป่ะ เค้กมองว่าตัวคุณน่ะนอกจากจะสามารถมีแฟนเป็นลักษณะอย่างนั้นแล้วอะ คนอีกแบบนึงหรือว่าอีกคนนึงที่เค้กมองว่าอันเนี้ยน่าจะใช่สำหรับคุณมากกว่า และสามารถ settle down ลงเอยแต่งงานเป็นคู่ครองได้อะคือในตำแหน่งของ ไม่ใช่ในตำแหน่งดีของคำทำนายที่เค้กเขียนว่าลักษณะเนื้อคู่ อันนั้นน่ะคือคนที่เค้กเชื่อว่าคุณน่ะจะสามารถ settle down หรือว่าแต่งงานลงเอยเป็นแฟนไม่ใช่เป็นแฟนดิเป็นภรรยาเป็นสามีกันได้อะไรประมาณเนี้ยแล้วถามว่าเฮ้ยแล้วคุณจะรู้ได้ยังไงว่าจริงๆแล้วมันเป็นอันไหน อันไหนก็ได้ค่ะ จะเป็นลักษณะของคนใน Seven House หรือคนในที่เค้กทำนายก็ได้ คือทั้งสองอันน่ะก็คือเขาเรียกอะไรมันเป็นลักษณะเนื้อคู่ของคุณทั้งสองแบบ คนเราอ่ะ เค้กขอใช้คำว่าไม่ได้เกิดมาเพื่อมีคู่แค่คนเดียว ความหมายคือ เรานับมาตั้งแต่แฟนคนแรกอ่ะ แฟนคนแรกที่เรานับว่าเป็นแฟนเป็นคนที่เรารักจริงๆเลยอะไรเงี้ยเรื่อยมาบางคนไม่ได้มีแฟนแค่คนเดียวนะคะ บางคน ต่อให้มีคำทำนายใน Seven House ต่อให้มีคำทำนายลักษณะเนื้อคู่ แต่สุดท้ายแล้วอ่ะ ทำไมคนคนนั้นมีคำทำนายเหล่านี้นะ ตามลักษณะวันเกิดนู่นนี่นั่น แต่ทำไมเขาถึงยังเป็นโสดและไม่ได้แต่งงาน ก็มีเช่นเดียวกัน ซึ่ง มันก็จะมีปัจจัยอื่นๆอีกที่เข้ามาเกี่ยวข้อง อย่าลืมว่าพื้นดวงก็คือพื้นดวง พื้นคือพื้นฐาน คนเราอะค่ะมีทุกอย่างเป็นพื้นฐานความหมายคือ อย่างเช่นแบบในชีวิตเราเราก็มีปัจจัย4เป็นพื้นฐานที่ทำให้เราดำรงชีวิตอยู่ได้ ถูกไหมปัจจัย4คืออะไรลองไป search ดู ก็จะประมาณนี้พื้นดวงก็เหมือนกันเป็นเหมือน basic พื้นฐานที่เราแบบมีไว้เกี่ยวข้องกับตัวเรา เพื่อให้รู้ไว้ว่าตัวเราเป็นอย่างนี้มีพื้นฐานแบบนี้พื้นดวงเป็นแบบนี้ และสามารถทำงานแบบนั้นแบบนี้ได้ มีแฟนแบบนั้นแบบนี้ได้ เวลาเรารักใครเราแสดงออกยังไง เวลาเป็นเรื่องของสุขภาพเรื่องหนี้สิน อะไรอย่างเงี้ย เรื่องความต้องการส่วนตัวมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยเนี่ยคือพื้นดวง พื้นก็คือพื้นไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตคุณ สุดท้ายแล้วไม่ว่าคุณจะไปดูดวงกับใครนะคะ การคิดการตัดสินใจ energy ของคุณ mindset ของคุณ attitude ของคุณทุกอย่าง การตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างเลย ทำให้คุณเป็นคุณ ไม่ได้เกี่ยวกับว่าคนนั้นคนนี้มาบอกว่าคุณเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ หรือคำทำนายมันเป็นอย่างนู้นเป็นอย่างนี้อย่างนั้นสุดท้ายมันขึ้นอยู่กับคุณอยู่ดี มันก็เลยกลับมาที่คำที่เคชอบบอกอะว่าใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังหรือในการอ่านดวงต่างๆ ไม่ว่าจะกับเคหรือกับใครนะคะ ก็หวังว่าคำอธิบายนี้มันจะไม่งงนะคะเคว่างงไหม <laughs> ก็หวังว่าจะไม่งงนะคะ ก็ประมาณนี้ขอบคุณมากที่กดเข้ามารับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ อันเนี้ยเป็นเขาเรียกอะไรนะ พื้นดวงมันก็เขียนมาจากสิ่งที่เค้กเชื่อ สิ่งที่เค้กรู้มานะคะ แล้วก็อันที่เค้กมาแชร์นี้ก็เป็นความคิดเห็นของเค้กแล้วก็เป็นมุมมองของเค้กอีกเช่นกัน คนที่ฟังคนที่ดูไปก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเชื่อตาม ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนั่นเองนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ